สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะแอดกอน Samurai Thailand นะครับคลิปนี้มารีวิวคาตานะโคชิราเอะเล่มนี้นะเล่มนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาล สีน้ำตาลทั้งเล่มเลยนะฮะ นี่เลยเนาะ ขนาดความยาวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับเป็นขนาดปกติเลยนะ ส่วนของด้ามจับนะฮะด้ามจับตัวนี้จะยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับหนังกระเบนแท้สีขาวพันด้วยผ้าสีน้ำตาล ตอกสองหมุดไม้ไผ่นะฮะยึดด้ามจับสองหมุดไม้ไผ่เรียบร้อย นี่นะครับซึบะนะซึบะตัวนี้จะเป็นลายมังกรนะฮะซึบะจะเป็นลายมังกรนะแล้วก็จะมีซึบะลายอื่นด้วยนะครับสำหรับดาบแบบนี้นะ นี่เลยผมคะลายซึบะมานะฮะแต่หยิบลายมังกรมารีวิวให้ชม นี่เลย ฝักดาบนะฝักดาบตัวนี้จะเป็นไม้ชิงชันนะเป็นไม้ชิงชันนะไม้เนื้อแข็งเน้นโชว์ลายไม้สวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ ขัดเรียบร้อยนะขัดเรียบร้อยจับไม่ลื่นมือนะแบบนี้เลยเป็นไม้เนื้อแข็ง น้ำหนักดีนะไม้เนื้อแข็งแบบนี้นะเชือกพันฝักจะเป็นซาเกโอเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้นะครับสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลนะสะดือสะดือจะเป็นสีดำนะฮะตรงนี้นะเห็นไหม นี่เลยแล้วก็มีการกระแทกไม้ปากฝักนะเป็นสีดำแบบนี้ ตัดกันเลยนะครับสีสวยๆแบบนี้เลยต่อไปนะส่วนของใบดาบนะครับส่วนของใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะฮะ เหล็ก T10 แท้ฮามอนแท้แบบไม่มีร่องเลือดนะครับสันหนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ นี่เลยปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้ นะเป็นชูคิสกิสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลย อ่าใบดาบเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานได้เลยนะตัวนี้ขนาดความกว้างของใบดาบ สามจุดสอง เซนเนาะไล่ปลายอยู่ที่ สองจุดเก้า เซน ใบดาบเป็นแบบ T10 นะฮะ T10 คาร์บอนแท้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็พ่อโคนเผาไฟทำฮาร์มอนแท้เรียบร้อย คมแข็งรับคมง่ายนะฮะแบบนี้เลยเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริง อ่าเป็นคมเดิมๆจากโรงงานนะฮะยังไม่มีการรับคมเพิ่มนะครับ คมเดิมๆแบบนี้เลยนะ กรีดกระดาษได้ นี่นะครับ กรีดกระดาษได้นะฮะเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานได้เลยอ่าใครสนใจใครอยากได้นะดาบเล่มนี้นะราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะ สี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะฮะของที่จะได้ในชุดก็จะมีกล่องนะมีกล่องมีน้ำมันนะมีใบเซอร์นะมีกล่องมีน้ำมันมีใบเซอร์ให้นะ สี่พันห้าร้อย บาทใครสนใจใครอยากได้สีน้ำตาลล้วนแบบนี้สวยๆนะฮะคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้สสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเควันนี้นะผมแอดกอน Samurai Thailand ก็มารีวิวดาบเล่มนี้ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะสนใจสอบถามกันเข้ามาเลยเนาะเพราะว่ามีมาอยู่ประมาณห้าเล่ม ห้าเล่มนะซื้อบะค้าลายมานะอ่าใครอยากดูซื้อบะลายอื่นทักแชทสอบถามกันเข้ามาเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ